คนเนี้ยชื่อแหวน เป็นแฟนผมนะครับ
ที่มาทำแบบเนี้ย จะชนะใจฉันได้เหรอ
คุณแม่หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าต่อให้แกมีความพยายามแค่ไหน ฉันก็ไม่ยอมรับลูกสะใภ้อย่างแกหรอก เลิกงานตั้งนานละ
แม่ ชะเง้อมองอะไรนักหนา เห็นยืนมองนานแล้วนะ
แกเงียบไปเลย ก็รอพี่ชายแกนั่นแหละ ป่านนี้ยังไม่ถึงบ้านเลยเลิกงานตั้งนานแล้ว
แม่พี่ชวินเขาก็โตแล้วไหมล่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองแหละ นะนั่นไงมานู่นแล้วน่ะ
โอ้ย
คุณแม่ครับเลิกงานแล้วครับสวัสดีครับ
มาเลยลูก สวัสดีจ้ะลูก โอ้ยเลิกงานตั้งนานอ่ะ ป่านนี้เพิ่งมาถึงบ้าน แม่ทำกับข้าวให้ตั้งหลายอย่างเนี่ย ไปกินข้าวเถอะลูกป่ะ
แม่ครับ คือวันนี้ผมพาคนคนหนึ่งมาให้แม่รู้จักด้วยอะครับ คุณแม่ครับ คนนี้ชื่อแหวน เป็นแฟนผมนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
อย่า กองไว้ตรงนั้นแหละ ไปกินข้าวลูก
พี่ชวินคะ ทำไมคุณแม่
แหวนไม่ต้องคิดมากนะ แม่พี่เขาเป็นคนแบบนั้นนั่นเองแหละ
จริงค่ะพี่แหวนสวัสดีค่ะหนูแนนนะคะเป็นน้องของพี่ชวินค่ะ พี่แหวนไม่ต้องคิดมากนะคะเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
แหมอารมณ์ดีเลยนะเป็นไงกับข้าวแม่พี่อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
งั้นวันหลังมากินอีกนะ ว่าแต่ ไม่ให้พี่ไปส่งจริงเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับได้ตรงนี้เองค่ะ ตรงปากซอยเอง เดิน2-3 ก้าวก็ถึงแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งขึ้นมอเตอร์ไซค์นะและนั่งเรือดีๆนะ
โอเค
อย่าไปมองใครล่ะ แหมขำตลอดเลย
นั่งเรืออะไรนั่งรถ
<laughs> ไปพี่ไปส่ง
แม่
อะไร
ยืนมองอะไรอะ
ให้มองได้ไงแกดูสิ ทำเป็นกลับบ้านไม่ได้ออดอ้อนสะดิดสะดิ่งอยากให้ไปส่ง
เขาเป็นแฟนกันไหมล่ะแม่
เป็นฟงเป็นแฟนอะไรอ่ะฉันไม่ชอบนะ
ฉันก็ไม่เคยเห็นว่าแม่จะชอบแฟนของพี่ชวินเลยสักคน พี่ชวินพาใครมา แม่ก็ไม่ให้ผ่านทั้งนั้นน่ะ
เงียบหุบปากไปนะ
แม่พี่ชวินน่ะเขาโตแล้วนะอีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็ต้องแต่งงานแล้วก็มีลูกกัน
เฮ้ยอีนี่ปาก เฮ้ย เข้าไข่วะเนี่ย ชวิน ทำอะไรอยู่เหรอลูก
ผมมาหาผลไม้กินนะครับแม่ แล้วแม่ครับ
แม่ว่าจะมาคุยชวินเรื่อง จะให้ชวินน่ะ ชวนชื่ออะไรนะหนูแหวนน่ะ มาทานข้าวด้วยพรุ่งนี้
ฮะ คุณแม่จะให้แหวนมาทานข้าวพวกเราอีกครั้งหนึ่ง นี่คุณแม่โอเคกับแหวนแล้วเหรอครับ
ชวิน แม่คิดดูแล้วนะชวินนี่ก็แบบเป็นผู้ใหญ่ น่าจะเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้วที่แม่จะให้ชวนแหวนมาพรุ่งนี้เนี่ยก็เผื่อจะคุยว่าจะแต่งงานกันเลยหรือว่าจะมั่นหมายกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
จริงเหรอครับคุณแม่
จริงสิ
ได้ครับแม่เดี๋ยวผมจะโทรไปบอกแหวนว่าพรุ่งนี้มาทานข้าวกัน ขอบคุณนะครับแม่ครับ
ไม่เป็นไรลูก
งั้นเดี๋ยวผมโทรหาแหวนก่อนนะครับ
ไปโทรเลยจ้ะ
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่เอ็นดูแหวน
อย่า
ได้ค่ะมาว่าคุณแม่ชอบทานแกงพะแนงวันนี้แหวนอะทำสุดฝีมือเลยนะคะคุณแม่ลองชิมก่อนนะคะ
อย่า เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ
ใครมาล่ะครับคุณแม่
เอา ก็แฟนเก่า อุ้ย เพื่อนเก่าลูกอะจ้า เอ้ามาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ คุณป้า
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะพอดีว่าคุณแม่ของดิวเนี่ยไปดูงานที่อเมริกาค่ะก็เลยให้เอาของมาฝากคุณป้าค่ะ
ขอบใจนะนี่ ไม่ต้องเรียกคุณป้าเรียกคุณแม่
ก็ได้ค่ะคุณแม่
จ้า เอ้า หนู จะยืนอยู่ทำไมล่ะก็นั่งตักพี่เขาสิลูกเอาเลยนั่งลูก โอ้โห แม่แค่หยอกเล่นเฉยๆเอาลูก ก็เถอะไปนั่งตรงโน้นก็ได้
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เอานั่งตรงนี้เลยจ้า อุ้ยตายแม่ลืมแนะนำไป อันนี้คือลูกสาวเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของแม่เองชื่อดิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
แหวน อันเนี้ยดิวดิวเนี่ยแหวนแฟนเรา
แฟนเหรอแล้วนี่น้องแหวนกับพี่ชูวินเนี่ยคบกันมากี่ปีแล้วล่ะ
5 ปีจ้ะ
อุ๊ยตั้ง5 ปีนานนานนะคะคุณแม่
โถแค่5 ปีนี่เองไม่นานหรอกลูก นี่จำได้ไหมลูกตอนสมัยเป็นเด็กๆกันนะเคยเล่นน้ำตากน้ำฝนด้วยกันนี่แล้วกลับมาเสร็จแล้วก็ไม่สบายทั้งคู่ โอ้ยกระหนุ่งกระดิ่งน่ารักน่าเอ็นดู ว่าแต่เนี่ยหนูกับชวินเนี่ยไม่ได้เจอกันมากี่ปีแล้วลูก
ก็นานแล้วนะคะคุณแม่ตั้งแต่ดิวนี่ไปเรียนที่เมืองนอกอุ้ยก็หลายปีแล้วค่ะ
เออ นี่ ได้ข่าวว่าจะเรียนจบปริญญาโทแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคุณแม่ตอนนี้ดิวเรียนจบแล้วล่ะค่ะเหลือแค่บินกลับไปอเมริกาเพื่อไปรับปริญญาโทค่ะ
ดีแล้วล่ะลูกเรียนจบมานะก็จะได้พึ่งพาตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพาผู้ชายใครเข้าเลี้ยงหรอก โอ๊ย แม่ด่าใครไปหรือเปล่าเนี่ย เออนี่หนูดิว แล้วได้ข่าวว่าจะมีธุรกิจที่เมืองนอกใช่ไหม
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะมีที่เมืองไทยด้วยค่ะคุณแม่
โอ้
ดิวเนี่ยนะคะเปิดแบรนด์เสื้อผ้าเองแล้วก็มีแบรนด์รองเท้าด้วยนะคะ
โห คงสวยมากเลยนะลูก เออนี่หนูดิว มีอะไรอ่ะนะ ก็ปรึกษากับพี่ชวินเขาได้เลยนะลูก
อืม แหมคุณแม่อะน้องแหวนคะถ้าว่างๆเนี่ยก็ไปดูเสื้อผ้าที่ร้านของพี่ได้นะคะ
โอ๊ยเขาจะไปรู้เรื่องอะไรลายเนี่ยนะ ก็ดูการแต่งตัวเขาสิเนี่ย จืดชืดยังกับอะไรอ่ะอุ้ยไปชวนที่เสียเวลา
ไว้ถ้าว่าง จะแวะไปนะคะ คุณดิวกับพี่ชวิน รู้จักกันมานานแล้วเหรอคะ
เขาก็รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนู่นแหละ แหม แม่เนี่ยนะ อยากได้ดิวนี่เป็นลูกสะใภ้แม่ที่สุดเลย
คุณแม่อ่ะ
อุ๊ย แม่พูดอะไรออกไปอ่ะก็คนแก่ก็อย่างเงี้ยเนาะประสาทมันก็จะเลอะเลือนอ่ะ เอ้าหนูดิว มาตั้งนานแล้ว ทานอาหารกันดีกว่า นี่นะเดี๋ยวแม่จะตักไอ้นี่ให้นะเนี่ยอร่อย นี่จะไปกินเลยลูกมันมีแต่กะทิเดี๋ยวท้องมันจะเสีย นี่มานี่เต้าหู้นะลูก
หนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
แหวน แหวน แหวน
ชวิน เรื่องเล็กทำไมเป็นเรื่องใหญ่ นั่งอยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่ไปตามเอง นี่นางแหวน มายืนตีหน้าเศร้าอยู่ตรงนี้ทำไมยะ
อ๋อ หนูกำลังจะเข้าไปในบ้านแล้วค่ะแม่
คิดมาทำแบบเนี้ย จะชนะใจฉันได้เหรอ
คุณแม่หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าต่อให้แกมีความพยายามแค่ไหน ฉันก็ไม่ยอมรับลูกสะใภ้อย่างแกหรอก
ทำไมล่ะคะคุณแม่ ในเมื่อเราสองคนก็รักกันนะคะ
ก็ฉันไม่ชอบอ่ะแล้วจะทำไม แล้วก็อีกอย่างนะ แกคิดว่าลูกชายของฉันอ่ะจะรักแกจริงๆหรือไงฮะ
คุณแม่พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
แกนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยนะ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ป่านเนี้ยนะลูกชายของฉันกับหนูดิวอ่ะก็คงจะไปนอนอยู่ห้องแอร์แบบเย็นๆหรืออาจจะขึ้นสวรรค์ด้วยก็ได้
นี่คุณแม่หมายความว่าไงอะคะ
ถ้าแกอยากจะหายโง่นะ แกก็วิ่งขึ้นไปดูห้องชวินซี่ตอนเนี้ย ไปสิ ถ้าคิดจะเด็ดนะ มันก็ต้องเด็ดให้ขาดแบบนี้แหละ
พี่ชวิน พี่ชวิน พี่ชวิน
เฮ้ย
นี่มันอะไรกันอะ
นี่มันอะไรกันน่ะ
ทำไมพี่มาอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วนี่มันคืออะไร
แหวน มันไม่ใช่อย่างที่แหวนคิดนะ
ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้วะ
แหวน
ชวิน
แหวน
อุ๊ย ป้า ไม่รักลูกเดียวแล้วหรอคะคุณแม่
นี่ แกเลิกเรียกฉันว่าแม่ได้แล้ว ฉันไม่คิดว่าจะเอาแกเป็นลูกสะใภ้เลย แล้วก็อีกอย่าง แล้วก็อย่าไปบอกใครเขาล่ะ
ก็ถ้าป้าจ่ายหนักอย่างที่โม้เอาไว้อะนะเรื่องเนี้ยก็ไม่บอกใครหรอก ว่าแต่น้ำส้มอ่ะที่ป้าให้ดิวเอาไปให้พี่ชวินกินน่ะ ได้ผลดี ดีกินปุ๊บพาเข้าห้องปั๊บ
ปากแกเงียบๆไปเลย
เดี๋ยวขอนับก่อนนะว่าได้ครบหรือเปล่า
แม่ ฉันขอเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
แหวน แหวนแหวนฟังพี่ก่อนแหวน
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นอ่ะก็เห็นหมดแล้วทุกอย่างมันคาตาหมดแล้วอ่ะ
แต่แหวนกำลังเข้าใจพี่ผิดนะ
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นและต่อจากนี้เลิกยุ่งกับฉันแล้วเราเลิกกันไปเลย
แหวน
ชวินลูกชวิน ชวินอย่าไปสนใจเลยลูกผู้หญิงอะไรอ่ะจากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ ก็ดูสิชวินอะนะพยายามอธิบายให้ฟังเขาก็ไม่ยอมฟัง เชื่อแม่เถอะลูก ผู้หญิงคนนี้เลิกไปเถอะ
พี่ชวิน พี่ชวินอย่าไปฟังแม่นะ
คืออะไรอะแนน
ฉันขอทำในสิ่งที่ถูกต้องนะแม่ พี่เอาไปดูเองแล้วกัน ว่าแม่เขาทำอะไรกับพี่บ้าง
นี่หมายความว่าไงอะแม่ อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอแม่ ไม่ว่าผู้หญิงกี่คนที่มันเข้ามาในชีวิตผมอะ แม่กีดกันหมด ทำไมอะแม่ ผมจะมีความรักไม่ได้เลยเหรอ
ก็ชวินเป็นลูกแม่นะแล้วจะทิ้งแม่ไปได้ยังไงล่ะลูกต้องอยู่กับแม่สิ อีกอย่างอะนะ ชวินเนี่ยต้องเชื่อแม่นะ ไม่มีใครรักลูกเท่าแม่แล้ว
พี่ชวิน เชื่อฉันนะ ถ้าพี่ไม่อยากเสียผู้หญิงดีๆอย่างนี้ไปอ่ะ พี่ไปง้อเขาซะ
ขอโทษนะครับคุณแม่ ผมรักแหวนจริงๆ ถ้าแม่เห็นว่าการกระทำของผมอ่ะไม่เหมาะกับการเป็นลูกกับแม่ ผมเลือกที่จะไปจากที่นี่ก็ได้ครับ
หยุดเลยนะชวิน ถ้าแกขืนเดินออกไปก้าวเดียว ฉันจะตัดแกออกจากกองมรดก ได้เราสองคนตัดแม่ตัดลูกกัน ชวิน ชวินกลับมาหาแม่สิลูก ทิ้งแม่ไปทำไมล่ะลูกทำไมไม่ฟังแม่ ชวิน ชวิน